สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีนะนะครับ สวัสดี นักตกปลาสายคลองธรรมชาติทุกคนเลยนะครับผม สวัสดี FC ช่องแมวกินปลา channel ด้วยนะครับ ก็ขณะนี้น้าแมวมาอยู่ที่คลองสามครับ มาอีกจุดหนึ่งของคลองสามนะครับ จุดนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มาหาคลิปมาฝากทุกคนนะครับผมก็จะเป็น หมายใกล้ๆ อู่ช่างโยนะครับผม อู่ช่างโยอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะครับผม แล้วหมายที่น้าแมวอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย อยู่ข้างๆต้นไทรใหญ่นะครับผม แล้วฝั่งนู้นก็มีต้นไทรนะครับน้าแมวก็ลง ด้านนี้เลย ก็ จากที่ สำรวจนะครับ ก็หมายเนี้ย เหมือนยังไม่มีใครมาตกเลย หรือถ้ามีก็ ยังเป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีขยะเลยนะครับ หมายยังเอี่ยมๆก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ติดตามผลงานว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า แต่ว่าพอลงเบ็ดได้สักพักหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆดูครับ อากาศ ครึ้มมาแล้วครับครึ้มเลย ไม่รู้ว่าอากาศแบบนี้จะ หาปลานิลเจอไหมนะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมคลิปกันน้าแมวมาตกแค่ครึ่งวันนะครับผมเดี๋ยวประมาณเที่ยงก็กลับแล้วไปไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับ ไปครับผม ครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ใช้เหยื่อนายศเหมือนเดิมนะครับนี่ วันนี้น้ำตายนะครับ ตายสนิทเลย น้าแมวก็เลยจะตีแบบ ตี ทิ้งเลยนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเช็คทีนะก็เลยปั้น ให้ออกเหนียวๆหน่อย ประมาณนี้ ตีแช่นะครับผม เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าปลามันกินยังไงนะครับ ก็เลยต้องลองแช่ดูก่อน แล้วก็วันนี้จะตกแค่ประมาณเหยื่อถุงเดียวพอ นะครับก็เลยจะตีแช่หน่อยนะครับ ปั้นลูกไม่ต้องใหญ่มากครับ ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อเม็ดโฟมลูกเล็กเม็ดเล็กนะครับ สองขอแล้วก็ตายครับวันนี้ ทุกคนดูครับมาตกปลา อากาศอย่างครึ้มเลยนะตอนนี้ ตอนแรกแดดออกนะครับมาตอนนี้ครึ้มแล้วนะครับ มืดตึบเลย โอ้ยจะได้ปลาไหมเนาะ
เอาแล้วอยู่แล้วเป็นไงการวัดเป็นไงจับแล้วหมาแล้วหมาแล้วหมาติดช้อนอยู่นะ เปิดกล้องไหมเปิดกล้องไหม ดู <laughs> วางเนี่ยเรียน ขึ้นมา นี่เป็นไง เปิดกล้องไหม
มาแล้วครับผมแต้มแรก ปลากระมังครับผม หมายแต้มครับผม กินคันกุ้งครับไม่อยู่เมื่อกี้นี้ หลายแต้มครับผม พันกิ่งไม้ข้างล่างครับเกือบไม่ได้ตัวนะตัวนี้ ปลากินสายย่อนครับ กินเบาครับสายย่อนแล้วก็ไม่ติดด้วยนะครับเอาเม็ดโฟมไปกินแล้ว มาอีกแต้มครับผมเพื่อนๆนี่ ขอให้แต้มครับผม ตัวสวยครับผม นี่ฝ่ามือเลยครับผม โอ้โห ยกจะยกอยู่แล้วครับหลุดไปแล้วโอ้โหเสียดายเลย โอ้ย ตัวเมื่อกี้หลุดไปครับตัวนี้คือมาใหม่ครับผม นี่ สองแต้มเลยทุกคน เลยปลากิน โอ้โหนี่ไฟ ยกเหมือนเดิมครับ คันที่สองมีอาการครับผม1 2เมื่อกี้ปลาตอดครับ ว่าแล้วกินคันกระดิกกระดิกกระดิกนี่ปลาตะเพียนนี่เองครับ โอ้ยวัดไม่อยู่ครับผมดึงคันพุ่ง โอ้ยลมแรงมากครับนะวันนี้ ไม่รู้ว่าปลากินสายหย่อนหรือว่าลมพัดสายหย่อนเลยนะครับวันนี้ ลมแรงจริงครับ ครับผมขณะนี้เป็นเวลา 11 โมงนะครับผม นี่ 11 โมง 11 นาทีครับผมตอนน้าแมวเก็บของแล้วเคลียร์ขยะเคลียร์หมายเรียบร้อยนะครับ ก็ จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงาน กับหมาย ใหม่ จุดนี้นะครับ ตรงข้ามอู่ช่างโยนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผม ก็มาตก 3 ชั่วโมงหน่อยๆครับ ก็ ยังพอมีแต้มนะครับผม สำหรับหมายใหม่นะครับ ก็ ไม่แห้วนะครับผมยังพอ มีปลากลับไปทำข้าวที่บ้านนะครับผม โอเคสำหรับทริปนี้ก็ต้องขอตัวกลับบ้านแล้วครับ พบกันใหม่ EP หน้า ถ้าแมวจะไปลงคลิปทำคลิปที่ไหนก็ขอติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ